ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับเมืองหลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟบ้านเหล่าน้อยตำบลคอวังอำเภอคอวังจังหวัดยะโสธรนะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับรายการพิเศษชมบั้งไฟล้าน สองบั้งนะครับบั้งไฟล้านมีชาอัมพรบั้งไฟล้านชัยเจริญนะครับบางที่มีสองบั้งนะครับบั้งที่หนึ่งชาอัมพรบั้งที่สองชัยเจริญนะครับแล้วก็มีบั้งไฟในรายการนะครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดานะครับบั้งที่สองสอพรพิมลบั้งที่สามหลานปูยมบั้งที่สี่นะครับโกแก่บั้งที่ห้าซุปเปอร์เฮงแปดแปดนะครับบั้งที่หกจอเจริญสุขเจ็ดหนุ่มโล่งขวดแปดเทพ สมพรนะครับเก้าเข่งเจริญสิบสิงห์ขนองหน้าสิบเอ็ดฟ้าไม้เสือหวยสิบสองกำไรแสนสิบสามเทพพูนทองสิบสี่ซุ่มสาวเมินสิบห้าทองภักดีสิบหกสิรินภาสิบเจ็ดกุ้งเจริญทรัพย์สิบแปดเจนงไก่สดสิบเก้าอเฉลิมพลยี่สิบเล้งนำชัยยี่สิบเอ็ดอ่าวแดงยี่สิบสองหนุ่มเมืองศรียี่สิบสามเทพพนมยี่สิบสี่ขวัญใจ หมู่แปดนะครับ ยี่สิบห้านะครับเพชรอริยายี่สิบหกบังไฟล้านชามพรขนาดทอแปดนะครับยี่สิบเจ็ดบังไฟล้านขนาดชัยเจริญ อ่าบังไฟล้านชัยเจริญขนาดทอแปดคือกันนะครับบังไฟล้านนะครับตุลาการโดยอ่าพ่อแดพ่อทีพ่อซีโมงนะครับพ่อแท่นพ่อหลอดนะครับผมประกันส่วนบุคคลนะครับค่าเข้าชมสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมมืออื่นกันพอลุงหลอดอยู่หน้าฐานกับซอยอุดหนุนลอตเตอรี่ลุงหลอดเนเด้อนะครับคันลุงหลอดขายโบเบิร์ลุงหลอดสิไปขายสนามบั้งไฟนะครับฝากอุดหนุนลุงหลอดนำนะครับถือว่าเมตตานะครับส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอดก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยหกบังหก บังดุลล้วนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวของหลอด FC บริเกียวขายไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับลุงหลอดมักหลานปูโยมนะครับโกแก่นะครับซุปเปอร์เฮงแปดแปดแล้วก็จอดจะเลื่อนสุขนะครับแล้วก็กุ้งจะเลื่อนทรัพย์แล้วก็ อเฉลิมพลนะครับมัดหนักๆเน้นๆนะครับผมมา ส่วนบังไฟแอบแสบของหลอดนะครับผม นี่เก่งเจริญนะครับสิรินภานะครับที่ลุงหลอดว่าสิไปแอบแซบนะครับผมมาเก่งเจริญนะครับกับ สิรินภานะครับผมมาขอให้โชคให้มันนะครับคอยหวานจิ๊บเจี๊ยบนะครับผมนุ่มลงขอดนุ่มลงขวดคันราคาบ่สูงกะพอเสียได้อยู่นะครับผมนะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับผมนะมืออื่นนะครับข้าลุงหลอดขายลอตเตอรี่บ่เบิดก็สิไปขายหน้าสนามบั้งไฟฝากพี่ฝากน้องอุดหนุนลุงหลอดนำนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ